4 สิ่งที่ควรเลี่ยงหากอยากลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ รู้ไหมคะว่าไตรกลีเซอไรด์สูงไม่ใช่ตัวเลขในผลเลือด แต่มันคือภัยเงียบที่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดตีบ และไขมันพอกตับโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วสิ่งที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้นบางอย่างใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด 1. น้ำผลไม้ หลายคนคิดว่าน้ำผลไม้ healthy แต่จริงๆ แล้วมีน้ำตาลสูงและถูกดูดซึมเร็วมาก ทำให้ตับเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ทันที 2. แอลกอฮอล์ เบียร์ ไวน์ หรือเหล้า แอลกอฮอล์ทุกรูปแบบทำให้ตับผลิตไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น บางคนดื่มนิดเดียวแต่ค่าเพิ่มขึ้นสูงเลย 3. ข้าวขาวและแป้งขัดสี สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ข้าวขาว เส้นก๋วยเตี๋ยว หรือขนมปังขัดสีย่อยเร็วมาก กลายเป็นน้ำตาลในเลือด แล้วตับก็เปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์โดยตรง 4. ของหวานแฝง นี่คือกับดักที่หลายคนพลาด น้ำอัดลม ไอศกรีม หรือขนม มักมีน้ำตาลฟรุกโตสสูง ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ไตรกลีเซอไรด์พุ่งแรงที่สุด ดังนั้นหากอยากลดไตรกลีเซอไรด์จริงๆ ต้องเลี่ยง 4 สิ่งนี้ค่ะ เพราะไม่งั้นเสี่ยงโรคหัวใจ หลอดเลือดตีบ ไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ